ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ณชจันทร์พามาเที่ยวใกล้บ้านนะคะ กลุ่มผลิตภัณฑ์ CPOT นะคะของเชียงรายนะคะ CPOT คือผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ท่าสุดนะคะ อยู่บ้านถ้ำผาตองนะคะ อยู่กับศิลปินเชียงรายที่แบบว่าเป็น the must the must มากนะคะ ชื่อดังมากนะคะ คุณลุงคำจันทร์ยาโนค่ะ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณลุงทันนะคะ ที่บ้านเวียงกาหลง เป็นเซรามิกเครื่องปั้นเวียงกาหลง ซึ่งจะบอกว่าเชียงรายไม่รู้จักเยอะมาก แต่ทั่วโลกรู้จักเยอะมากนะคะ ซึ่งตอนนี้ CPOT ของที่นี่คือกลุ่มอะไรคะคุณป้า
กลุ่มผ้าทอพื้นเมืองลายเชียงแสนค่ะ
กลุ่มผ้าทอลายพื้นเมืองเชียงแสนนะคะ แล้วที่นี่ได้โอท็อปด้วยใช่ไหมคะ
จ้ะถ้าขายส่งนี่300แต่เปิ่นเอาไปขายปลีกนี่แพงอยู่
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ณชจันทร์ก็พามาเที่ยวผลิตภัณฑ์ CPOT ของเชียงรายนะคะ CPOT ของเชียงรายหนึ่งในกลุ่มตอนนี้เราอยู่ที่แม่สวยกันนะคะ แม่สวยตัวนี้จะเป็นกลุ่มของผ้าแปรรูปผ้าพื้นเมืองใช่ไหมคะป้า
เจ้า
ธรรมชาตินะคะ สีย้อมก็มาจากธรรมชาตินะคะ ที่นี่ก็จะเป็นกลุ่มที่ทำมาตั้งแต่ปี 47 แล้วนะคะ ซึ่งมีความแข็งแรงประมาณหนึ่งเลยนะคะ ที่นี่มีความเจ๋งตรงที่ว่าผ้าปักทุกอย่างเนี่ยอันนี้ผ้าคลุมเนี่ยคือแบบ
งานค่อนข้างละเอียด
ละเอียดมากแล้วงานแต่ละชิ้นจะบอกว่ามันไม่ซ้ำกันเลย
<chuckles> ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ณชจันทร์นะคะพามานอกสถานที่อีกแล้วค่ะที่นี่ก็คือเชียงรายนะคะวันนี้นะคะเรามาเยี่ยมผู้ประกอบการ CPOT นะคะของกลุ่มผ้าปักบ้านสันกองนะคะที่แม่จันนะคะซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากป้านินะคะเป็นคนสร้างงานในจังหวัดเชียงรายนะคะ
จะมีงานที่ใหญ่ที่สุดของที่ร้านก็คือตอนนั้นที่จะมีเชียงรายเกมอะค่ะ ก็จะเป็นคนตัดเป็นในลายเสื้อพื้นเมืองให้กับเชียงรายเกมด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้โรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ณชจันทร์นะคะพามาเที่ยวที่ศรีนวลผ้าฝ้ายนะคะที่นี่อยู่อำเภอเมืองนะคะอยู่ตำบลแม่ยาวนะคะที่จังหวัดเชียงรายนะคะเป็นหนึ่งใน CPOT แล้วก็เป็น OTOP 4 ดาวนะคะ
ค่ะ
ที่นี่นี่ตั้งมาประมาณเป็น10 ปีแล้วนะคะแล้วก็วันนี้เจอน้องนะคะเป็นรุ่นใหม่นะคะที่จะมาช่วยเหลือคุณแม่รับมรดกต่อช่วงคุณแม่นะคะก็เป็นงานที่น่าสนใจมากนะคะพี่พินจำได้ไหมว่าช่วยอาชีพไปกี่ครอบครัวแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้เยอะอยู่ครับเพราะว่าปัจจุบันนี้แต่ก่อนนี้มีแค่4-5คนนะครับแล้วก็กลายเป็น15คน15คนทีนี้ก็กระจายก็เยอะอยู่ครับ20กว่า
สวัสดีค่ะวันนี้โรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ณชจันทร์นะคะก็พามาเที่ยวจริงๆตรงนี้จะเป็นกลุ่มที่มาจากเทิงนะคะ
ใช่ครับ
กลุ่มตัดเย็บกิติวรานะคะแต่ตอนนี้พี่ย้ายมาจากเทิงมาอยู่เชียงรายนะคะซึ่งทำให้มาหาได้ง่ายขึ้น
เชียงราย ครับ
เป็นหนึ่งใน CPOT ของเชียงรายนะคะที่นี่จะเป็นผ้าฝ้ายประยุกต์ใช่ไหมคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ณชจันทร์ก็พามาที่เชียงของนะคะ ที่นี่นะคะเป็นCPOT ของเชียงรายเพิ่งกำลังรู้สึกจะผ่านการคัดเลือกนะคะ แล้วก็ได้รับรางวัลที่เป็นตัวแทนของ CPOT เชียงรายตัวนี้เป็นของ OTOP นะคะ เป็นชื่อนี้ชื่อเต็มๆจะชื่อกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
หัตถกรรมผ้าทอหาดบ้ายค่ะ